หากพูดแบบไม่คิดสิ่งที่จะสะท้อนกลับมาก็จะมาแบบไม่ทันได้คาดคิดเช่นกัน เรื่องราวของนักบินดวงซวย ที่จู่ๆกัปตันและผู้ช่วยก็มาหมดสติแบบไร้สาเหตุทำให้ผู้โดยสารทั้งลำพากันเดือดร้อนเพราะต้องฝากชีวิตไว้กับอดีตทหารผ่านศึกที่เคยขับแต่เครื่องบินรบและเป็นโรคกลัวเครื่องบินได้ตายกันหมดลำแน่ๆงานนี้ แล้วเรื่องราวความกาวของหนังเรื่องนี้จะหลอนซำใด เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ บินเลอะมั่วแหลกภาค 1ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่ง ที่กำลังคับคั่งไปด้วยผู้คนมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่แต่ลุงคนนี้ที่เห็นแท็กซี่เข้ามาจอดก็รีบโบกทันที แต่โชเฟอร์ที่มีชื่อว่าเท็ดก็บอกให้ตาลุงนั่งรอในรถไปก่อนเพราะเขามีธุระสำคัญจะต้องรีบไปทำตาลุงก็โคตรงง แต่ก็ยังจะอุตส่าห์นั่งรอ ถึงแม้ว่ามิเตอร์ค่าโดยสารมันจะสตาร์ทโดยที่รถยังไม่ออกตัวก็ตาม และที่เท็ดรีบร้อน ก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะมาง้อเมีย เธอมีชื่อว่าอีเลน เธอมีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตสและกำลังจะขึ้นบินอยู่มารอแต่เท็ดก็ไม่สน และพยายามฉุดรั้งไม่ให้เมียไปทำงาน เพราะว่าเขาอยากจะอยู่กับเมียทุกวินาที แบบไม่ต้องทำงานทำการกันไปเลยเราจะลำบากตรากตรำไปด้วยกัน แต่อีเลนก็ไม่โอเค เพราะว่าเท็ดไม่เหมือนกับคนปกติ เนื่องจากอดีตบักเท็ดเคยเป็นนักบินที่ผ่านสงครามมาอย่างหนักหนาสาหัสจนทำให้บักเท็ดกลายเป็นคนหลอนสงคราม อีเลนก็เลยบอกว่ากูจะหาผัวใหม่เราไม่อยากจะอยู่กับคนหลอนแบบมึงอ้าวอะไรวะ และในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปพ่อหนุ่มสายโบกคนนี้ก็โบกเครื่องบินตามปกติ แต่จู่ๆเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาถามหารถยกพ่อหนุ่มก็เซอร์และโบกว่ารถยกนั้นอยู่ตรงไหนซึ่งมันก็ทำให้เครื่องบินเข้าใจผิดจนเลี้ยวพุ่งชนสนามบินซะอย่างนั้นไม่เป็นไรเครื่องบินมีประกัน ในขณะเดียวกันที่กัปตันเครื่องบินคนนี้ ซึ่งเป็นกัปตันเครื่องบินที่แม่สาวอีเลนจะบินด้วย เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอ ว่าจะมีคนไข้เด็กที่เป็นโรคหัวใจขึ้นเครื่องมาด้วย เพราะฉะนั้นกัปตันจะต้องรีบพาคนไข้มาให้ทันเวลาผ่าตัดภายใน 6 ชั่วโมง เนื่องจากหัวใจที่มีผู้บริจาคมาให้กำลังกระเด้งอยู่ในห้องของกู แม่งกูก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน ในขณะเดียวกันที่บักเทสที่ตอนนี้ก็ตัดสินใจที่จะขึ้นเครื่องตามไปง้อเมีย ถึงแม้ว่าจะกลัวเครื่องบินสักแค่ไหนกลัวเมียทิ้งมากกว่า และในขณะที่เครื่องกำลังจะออกก็ได้มีคู่รักข้าวใหม่ปลามันมายืนอะไรอาวรณ์กันอยู่ข้างเครื่อง และถึงแม้เครื่องจะเคลื่อนตัวออกแล้ว แม่สาวคนนี้ก็ยังไม่ละความพยายาม และวิ่งตามเครื่องไปให้ถึงที่สุด ถึงแม้ว่าจะมีเสาเหล็กมาขวางทาง แม่สาวสายตื้อก็วิ่งชนจระเนระนาดยังกับว่ามันเป็นเสาโฟมยังไงอย่างนั้นถ้ามึงบินได้คงบินตามไปด้วยแน่ๆตามมาที่ห้องนักบิน ที่ตอนนี้กัปตันก็เข้าเกียร์บินจนเครื่องบินลอยขึ้นฟ้าได้แบบไม่น่าเชื่อ เกียร์แม่งคุ้นๆนะ และอีกสักพักอีเลนก็เห็นว่าผัวของเธอน่ะยังจะอุตส่าห์ขึ้นเครื่องตามมาด้วยซึ่งมันก็ทำให้อีเลนตกใจเพราะอยากจะได้ผัวใหม่แต่ผัวเก่ามันยังตื้อไม่เลิกซึ่งมันก็ทำให้ยายแก่คนนี้อยากจะรู้เรื่องผัวเมียเมียของชาวบ้านยายก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเทสที่กำลังอยากจะระบายอยู่พอดีก็เล่าตั้งแต่เริ่มว่าเขาเจอกับอีเลนที่ผับซึ่งเป็นสถานที่เสียงดังมั่วสุมไปด้วยคนขี้เหล้าและในขณะที่บักเทสกำลังเคลิบเคลิ้มจู่ๆเขาก็มองไปเห็นอีเลนที่กำลังเต้นแรงเต้นกายอย่างเมามันแต่เทสก็ไม่สามารถเข้าไปเต้นกับอีเลนได้เพราะเธอมีคู่เต้นที่เต้นด้วยอยู่แล้วแต่ก็เต้นได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆคู่เต้นของอีเลนก็โดนมีดปักคาหลังและตายห่าไปหน้าตาเฉยเทสก็เลยอาศัยจังหวะเข้ามาเต้นกับอีเลนทั้งคู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนก็พากันเต้นได้อย่างเร่าร้อนเรียกได้ว่าเต้นท่าพิสดารกันตั้งแต่แรกเจอซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่ถูกอกถูกใจและเต้นรำกันจนร้านปิดแม่งจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้นซึ่งเทสที่กำลังมีความสุขกับการรื้อฟื้นความหลังก็สาธยายออกมาแบบไม่หยุดไม่ยั้งจนยายแก่ที่นั่งฟังทนไม่ไหวและปลิดชีพตัวเองโดยที่บักเทสก็ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดแม่งถึงกับต้องฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากจะฟังแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักเทสก็หาเหยื่อรายใหม่และเล่าความทุกข์ให้ผู้โดยสารดวงซวยคนต่อไปฟังอีกเหมือนเดิมกูว่าได้ตายกันหมดลำในขณะเดียวกันที่อีเลนที่ตอนนี้ก็ได้พาเด็กน้อยคนนี้เข้ามาในห้องนักบินนั่นก็เพราะเจ้าหนูน้อยคนนี้อยากจะมาดูว่านักบินทำอะไรกันบ้างแม่งเข้ามาเที่ยวชมได้แบบนี้เลยเหรอวะและแทนที่บักกัปตันมันจะบ่นด่าหรือว่าอะไรมันกลับชอบอกชอบใจที่มีเด็กเข้ามารบกวนการทำงานซะอย่างนั้นแถมไอ้เด็กคนนี้ยังมากวนประสาทผู้ช่วยนักบินคนนี้เพราะมันจำได้ว่าเขาเคยเป็นนักบาสที่เล่นบาสได้แบบโคตรพ่อโคตรแม่กากจนต้องผันตัวเองมาเป็นผู้ช่วยนักบินแถมวันนี้ก็ดันมาทำงานเป็นวันแรกซะด้วยแม่งขนาดหนีมาบนฟ้าก็ยังจะอุตส่าห์มีคนจำได้ในขณะเดียวกันที่แอร์สาวอีกคนที่ตอนนี้เธอก็มาขอยืมกีตาร์จากแม่ชีเพื่อจะเอาไปเล่นให้กับเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจฟังเด็กน้อยที่กำลังเบื่อก็ดีอกดีใจเพราะแอร์สาวเล่นกีตาร์และร้องเพลงได้อย่างไพเราะเสนาะหูแต่ในขณะที่กำลังฟังเพลินๆจู่ๆแอร์สาวก็แกว่งกีตาร์ไปโดนสายน้ำเกลือทำให้เด็กน้อยเจ็บจี๊ดและทำท่าจะชักตายห่าแต่หนูน้อยก็พยายามดิ้นทุรนทุรายและหยิบเอาสายน้ำเกลือมาเสียบที่เดิมแต่ก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะแอร์สาวก็แกว่งกีตาร์มาโดนแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้หนูน้อยต้องมีสภาพเป็นแบบนี้มึงหยุดเล่นกีตาร์มาช่วยกูก่อนเถอะแม่ที่เห็นก็ตกใจเธอก็พยายามปั๊มหัวใจลูกโดยหารู้ไหมว่าที่ลูกชักตาตั้งก็เพราะว่าสายน้ำเกลือมันหลุดแม่งสายน้ำเกลือหลุดถึงกับชักตาตั้งกูก็เพิ่งจะเคยเห็นตามมาที่บักเทสที่ยังไม่จบกับการเล่าเรื่องความเครียดของตัวเองบักทหารญี่ปุ่นดวงซวยคนนี้ก็ไปไหนไม่ได้มันก็เลยต้องมานั่งฟังบักเทสทั้งที่ไม่อยากจะฟังเลยสักนิดชีวิตแม่งโคตรน่าเบื่อซึ่งบักเทสก็ได้เล่าว่าในช่วงหลังสงครามมันถูกส่งตัวไปที่ป่าโมลอมบอสซึ่งอีเลนก็ดันตามมาด้วยและพอมาเจอกับชนเผ่าพื้นเมืองในวันแรกบักเทสก็โดนหัวหน้าเผ่าซัดหน้าแบบหมัดเดียวสลบเหมือดแต่บักเทสหน้ามึนก็ไม่สนและใช้ชีวิตกับคนป่าด้วยการสอนให้คนป่าเล่นบาสโดยที่ตัวมันเองก็ไม่ได้เก่งชุดจะจ่อยังไม่เข้าคนป่าพวกนี้ก็เลยโชว์ skill ด้วยการหมุนลูกบาสติ้วๆบนนิ้วและพากัน dunk โชว์บักเทสซะเลยแม่งคนป่าทำไมมันล้ำจังวะบักเทสที่เหมือนจะชอบชีวิตแบบนี้ก็บอกกับอีเลนว่าอยากจะอยู่ที่นี่แต่อีเลนก็บอกว่าบ่เอาเพราะที่นี่มันซอกกราวและมีแต่คนป่าที่เก่งการเล่นบาสระดับ NBA ใครมันจะไปรับได้แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่อีเลนตีตัวออกห่างจากบักเทสเพราะทำตัวซอกกราวมากเกินไปแต่มันก็ยังจะเล่าแบบไม่รู้จบจนทหารญี่ปุ่นคนนี้รำคาญและจากการฮาราคิรีตัวเองแบบที่บักเทสก็ไม่ได้สนใจอีกเหมือนเดิมแม่งถึงขนาดนี้แล้วมึงยังจะไม่เลิกเล่า ในขณะเดียวกันที่อีเลนที่ตอนนี้ก็พบว่ายายป้าคนนี้ไม่ค่อยสบายอีเลนก็เลยโทรไปปรึกษากัปตันกัปตันก็เลยบอกให้ลองไปหาผู้โดยสารที่เป็นหมอเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างซึ่งอีเลนก็หาหมอจนเจอเพราะตาลุงคนนี้ใส่ stethoscope หรือหูฟังทางการแพทย์ทั้งที่ตอนนี้กำลังเดินทางดูผ่านๆก็นึกว่าฟังเพลงจากนั้นคุณหมอก็มาตรวจร่างกายยายป้าที่ป่วยแต่ยายป้าก็ป่วยไม่เหมือนผู้เหมือนคนเพราะจู่ๆก็มีไข่ออกมาจากปากของเธอหมอก็เลยลองตอกไข่นกก็บินออกมาจากไข่ทันทีแม่งโรคอะไรของมันวะตามมาที่ห้องนักบินที่จู่ๆผู้ช่วยนักบินคนนี้ก็สลบแบบไร้สาเหตุกัปตันที่เห็นก็ตกใจและสั่งให้ผู้ช่วยนักบินคนใหม่ป้ายแดงคุมเครื่องคนเดียวนั่นก็เพื่อจะออกไปคุยกับคุณหมอแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์หรือสาระอะไรเลยสักนิดแต่ไม่จู่เครื่องบินก็สั่นสะเทือนอย่างหนักกัปตันก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องนักบินจนได้พบว่าผู้ช่วยใหม่ป้ายแดงก็สลบเหมือนกันคุณหมอก็เลยให้แอร์สาวอีกคนไปถามคนที่เริ่มป่วยว่ากินอะไรเข้าไปบ้างจนได้รู้ว่าทุกคนที่ป่วยกินปลากันทั้งนั้นเลยหมอเมื่อรู้แบบนั้นก็บอกว่าคนที่กินปลาเข้าไปจะเริ่มมีอาการไข้อ่อนๆคอแห้งจากนั้นก็เริ่มเวียนหัวกล้ามเนื้อกระตุกน้ำลายยืดพร้อมกับขี้แตกจากนั้นก็สลบเด้อๆกัปตันที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการทุกอย่างตามที่หมอบอกแบบทันทีทันควันทั้งที่เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยแม่งถ้าไม่ได้ยินที่หมอพูดก็คงจะไม่เป็นอะไรอีเลนที่กลัวว่าเครื่องจะตกก็เลยกดปุ่มนักบินอัตโนมัติซึ่งมันก็ทำให้นักบินพองลมและบังคับเครื่องให้เป็นปกติได้ซะอย่างนั้นแม่งมีนักบินพองลมด้วยและในขณะที่ทุกอย่างกำลังแย่จู่ๆสายการบินก็วอมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่เครื่องบินลำนี้อีเลนก็บอกว่ากัปตันและผู้ช่วยน็อกไปหมดแล้วบาตาแก่นี่ก็ตกใจและสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมเพราะคิดว่าจะต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆแต่ก็ยังไม่ทันได้เตรียมการอะไรจู่ๆอีเลนก็บอกว่าตอนนี้เครื่องกำลังดิ่งลงพื้นอีกแล้วตาแก่ก็บอกว่าอย่าตกใจเพราะที่เครื่องบินกำลังร่วงก็เพราะว่านักบินอัตโนมัติกำลังแฟบอีเลนก็เลยต้องก้มลงไปเป่าลมให้กับตุ๊กตานักบินเพราะท่อเป่าลมมันอยู่ที่หำคุณหมอที่กำลังแก้เซ็งด้วยการตรวจภายในให้ผู้หญิงทุกคนบนเครื่องแบบฟรีๆก็ต้องตกใจที่เครื่องบินสั่นอย่างแรงเขาก็เลยต้องเสียสละเวลามาที่ห้องนักบินแต่มันก็ทำให้เขาต้องตกใจเข้าไปอีกเพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คืออีเลนกำลังก้มๆเงยๆที่หำของตุ๊กตานักบินหมอก็เลยไม่รบกวนและปล่อยให้อีเลนทำในสิ่งที่อยากจะทำต่อไปไม่อยากขัดเดี๋ยวจะเป็นบาปและพอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติคุณหมอก็บากหน้าเข้ามาหาอีเลนเพื่อจะบอกว่าเราต้องรีบพาคนป่วยไปรักษาคุณหมอก็เลยถามว่ามีใครที่พอจะขับเครื่องบินได้ไหมเพราะถ้ายังยื้อเวลาต่อไปเกรงว่าคนที่ป่วยจะตายหากันหมดอีเลนก็เลยคิดหนักเพราะเธอรู้ว่าคนที่ขับเครื่องบินได้ก็มีแต่บักเทสผัวเก่าของเธอเพียงคนเดียวจากนั้นอีเลนก็แจ้งกับผู้โดยสารทุกคนว่ามีเหตุขัดข้องนิดหน่อยไม่เป็นอะไรมากอย่าเพิ่งตกใจผู้โดยสารทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันตะลุมบอลจนทำให้ทุกอย่างต้องมั่วไอตัวอีลุงตุงนางกันไปหมดตอนนี้ขนาดบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจนะส่วนบักเทสก็ยังหาเหยื่อรายใหม่และเล่าความทุกข์ให้ฟังจนอาบังคนนี้เริ่มจะทนไม่ไหวก็เลยเอาน้ำมันมาราดตัวเองเพื่อจะเผาตัวเองทิ้งซะเลยแต่ก็ยังไม่ทันได้เผาจู่ๆแอร์สาวคนนี้ก็มาบอกให้บักเทสไปที่ห้องนักบินบักเทสที่กำลังเบื่อก็เลยมาที่ห้องนักบินตามคำเชิญซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นว่าไม่มีนักบินที่เป็นมนุษย์ขับเครื่องมีก็แต่ตุ๊กตาเป่าลมที่ประคองเครื่องไว้อยู่แค่ตัวเดียวคุณหมอก็เลยบอกให้บักเทสไปขับเครื่องเพราะคนที่พอจะขับได้ก็มีแต่บักเทสเพียงแค่คนเดียวแต่บักเทสก็บอกว่ากูไม่เคยขับเครื่องบินโดยสารมาก่อนอ้าวชิบหายแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ บักเทสก็เลยต้องลองสักตั้งถึงแม้ว่าจะมีความหลังกับเครื่องบินแค่ไหนก็ตามซึ่งมันก็ทำให้เครื่องต้องดิ่งลงพื้นอีกครั้งเพราะบักเทสมันกดปุ่มมั่วแม่สาวคนนี้ที่รู้ถึงความผิดปกติก็ตะโกนออกมาจากความหวาดกลัวแอร์สาวคนนี้ก็เข้ามาปลอบใจแต่ก็ไม่ได้มีแอร์สาวแค่เพียงคนเดียวเพราะผู้โดยสารทุกคนก็พามาต่อคิวและตบแม่สาวสติแตกคนละทีสองทีเพื่อไม่ให้แม่สาวคนนี้สติแตกกว่าจะครบทุกคนตายห่ากันพอดีในขณะเดียวกันที่สนามบินที่ตอนนี้ผู้บัญชาการเก่าของบักเทสที่มีชื่อว่าเร็กก็ได้มาที่นี่เพราะตาแก่มันแก้ปัญหาไม่ได้เลยตามผบ.เก่าของบักเทสมาแก้ปัญหาให้ซะเลยแต่ดูเหมือนว่าบักเร็กจะไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันคิดว่ายังไงเครื่องจะต้องตกและทุกคนที่อยู่บนเครื่องจะต้องตายกันหมดแน่ๆได้ยินแล้วมีกำลังใจในการขับเครื่องบินสุดๆบักเทสที่รำคาญก็เลยปลดตุ๊กตาลมออกจากการขับและให้อีเลนมานั่งแทนที่เพราะไม่อยากจะเอาชีวิตมาฝากไว้ที่ตุ๊กตาลมกองแกงในขณะเดียวกันที่คุณหมอที่ตอนนี้ผู้โดยสารมากมายก็พยายามจะถามคุณหมอว่าเกิดอะไรขึ้นคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรแค่เครื่องบินตกหลุมอากาศเฉยๆแต่ในขณะที่คุณหมอกำลังพูดโม้เพื่อให้ทุกคนสบายใจจมูกคุณหมอก็ยาวออกยาวออกทุกครั้งที่คุณหมอพูดโกหกแม่งอย่างกับพินอคคิโอและในขณะที่เหตุการณ์กำลังตึงเครียดไอ้สี่ตัวนี้ก็ยังจะมีอารมณ์มาเล่นดนตรีทั้งที่ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะตกกอบโกยความสุขไว้ก่อนตายในขณะเดียวกันที่ตาแก่ที่ตอนนี้ก็ได้มีนักข่าวมากมายบุกเข้ามาและถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งที่ยังไม่ได้มีใครบอกนักข่าวพวกนี้แต่โผล่เข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องนี้ดังไปทั่วโลกเพราะหนังสือพิมพ์ก็ลงหน้าหนึ่งสื่อต่างๆทั่วโลกก็เอาเรื่องนี้มารายงานแถมยังมีการวิเคราะห์ว่ายังไงทุกคนบนเครื่องจะต้องตายแน่ๆและทั้งหมดทั้งมวลของข่าวก็กระจายไปทั่วโลกด้วยเวลาแค่5นาทีเพียงเท่านั้นแม่งสัมภาษณ์แค่นี้เดียวรู้กันทั่วโลกในขณะเดียวกันที่บักเทสที่ตอนนี้เกิดอาการหลอนขึ้นมาอีกแล้วมันก็เลยเอาตุ๊กตาลงมานั่งแทนที่แล้วบอกว่ากูไม่อยากจะขับเครื่องบินใครจะเป็นจะตายช่างมันกูเครียดคุณหมอที่ไม่อยากจะต้องมาตายแบบนี้ก็พูดปลอบใจบักเทสว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นหมอธรรมดาบ้านๆเขาเคยเป็นหมอทหารในสงครามมาก่อนและมีโอกาสได้รักษาหนึ่งในทีมบินของบักเทสซึ่งก่อนที่นักบินคนนั้นจะตายก็ได้บอกว่าที่ทุกคนตายมันไม่ใช่ความผิดของบักเทสแค่นี้ก็หายหลอนและซึ่งมันก็ทำให้บักเทสเปลี่ยนใจและบอกว่าจะไปเอาเครื่องลงโดยหารู้ไหมว่าคุณหมอก็แค่เล่ามั่วๆเพื่อให้มันหายเครียดก็แค่นั้นการโกหกก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปและก่อนที่เครื่องจะลงแอร์สาวก็ได้เปิดหนังเกี่ยวกับเครื่องบินตกให้กับผู้โดยสารทุกคนดูเพื่อผ่อนคลายทำให้ผู้โดยสารทุกคนไม่เครียดทั้งที่มันไม่น่าจะต้องมาดูอะไรแบบนี้มันก็เป็นแค่หนังตามมาที่สนามบินที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่มากมายก็พากันแห่มาที่รันเวย์เพื่อมารอต้อนรับการลงมาของเครื่องบินสายปั่นป่วนเรียกได้ว่ามากันทุกหน่วยงานเลยก็ว่าได้บักเทสที่กำลังเคร่งเครียดก็มองไปเห็นแสงไฟรันเวย์เขาก็เลยขับตรงไปยังรันเวย์ทันทีแต่จู่ๆไฟรันเวย์มันก็ดับนั่นก็เพราะว่าไอ้นี่มันถอดปลั๊กเนื่องจากเห็นว่าคนดูกำลังเครียดแม่งกูเครียดหนักกว่าเดิมเพราะมึงนี่แหละและในขณะที่ทุกอย่างกำลังตึงเปรียจู่ๆตาแก่หัวหน้าสนามบินมันก็ทนแรงกดดันไม่ไหวมันก็เลยกระโดดออกไปนอกหน้าต่างเพราะยอมตายดีกว่าจะต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้แต่ตายไปซะมึงจากนั้นบักเทสก็ได้นำเครื่องบินมาแตะที่รันเวย์แต่มันชะลอความเร็วไม่ได้เพราะบักเทสมันดึงเบรกมือจนหลุดออกมาทั้งพวงทำให้บักเทสเหงื่อไหลออกมามากมายอย่างกับท่อน้ำแตกแบบนี้แต่ถึงเหตุการณ์มันจะแย่แค่ไหนบักเทสก็อาศัยความมั่วและจอดเครื่องบินได้แบบโคตรงงทำให้ผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยทางที่ดูแล้วไม่น่าจะพากันรอดมาได้จากนั้นแอร์สาวก็ให้ผู้โดยสารทุกคนลงไปที่ทางออกฉุกเฉินพร้อมกับพูดว่ายินดีให้บริการถ้าผู้โดยสารทุกท่านประทับใจ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกับทางเราได้อีกนะจ๊ะแม่งรอดชีวิตมาได้ก็บุญแล้วและพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงบักเทสกับอีเลนก็ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและสแวกกันทุกๆ2ชั่วโมงทำให้บักเทสและอีเลนกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปโดยปริยายแต่ในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังสวีทหวานแหววจู่ๆเครื่องบินก็บินขึ้นฟ้านั่นก็เพราะไอ้หุ่นพองลมมันขับพร้อมกับหุ่นพองลมตัวเมียที่โผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ก่อนที่หนังจะจบตาแก่ที่มานั่งรอบักเทสอยู่ในแท็กซี่มันก็ยังจะอุตส่าห์อดทนนั่งโดยที่บักเทสมันก็ลืมไปแล้วว่ามันทิ้งรถไว้ที่สนามบินแถมค่าแท็กซี่ก็ปาไปหมื่นกว่าเหรียญทั้งที่รถยังไม่ได้กระดิกไปไหนเลยแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ